แอชลีย์ โคนคือหนึ่งในนักฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของอังกฤษ และได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่า เป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกในช่วงพีคของเขา เรื่องราวชีวิตค้าแข้งของเขาเต็มไปด้วยเกียรติยศ แต่ก็มีประเด็นดราม่าที่ส่งผลต่อชื่อเสียงของเขาเช่นกัน นี่คือเรื่องราวละเอียดและน่าสนใจของเขาครับ ภาคที่ 1 ดาวรุ่งพุ่งแรงกับอาร์เซนอล 1999-2006 ผลผลิตจากอะคาเดมี่ โคนเติบโตมาจากศูนย์ฝึกเยาวชนของอาร์เซนอล และได้รับการโปรโมทขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ภายใต้การคุมทีมของอาร์เซนเวนเกอร์ ชุดไร้พ่าย The Invincibles เขาเป็นแบ็กซ้ายตัวหลักของอาร์เซนอลในยุคทองที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกปี 2003-2004 โดยไม่แพ้ใครเลย สไตล์การเล่น เขามีความโดดเด่นอย่างมากในฐานะฟูลแบ็กยุคใหม่ โดยความเร็วที่จัดจ้าน การเติมเกมรุกที่ชาญฉลาด และความสามารถในการป้องกันที่ยอดเยี่ยม ทำให้เขาครบเครื่องที่สุดในตำแหน่ง เกียรติประวัติสำคัญกับอาร์เซนอล แชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัย ปี 2002-2004 และแชมป์ FA คัพ 3 สมัย ภาคที่ 2 ดราม่า จูดาส และการย้ายทีม 2006 นี่คือจุดเปลี่ยนที่สร้างบาดแผลลึกที่สุดในอาชีพของเขา การย้ายไปเชลซี ในปี 2006 โคนย้ายจากอาร์เซนอลไปร่วมทีมคู่รับรวมเมืองอย่างเชลซี โดยค่าตัว 5 ล้านปอนด์บวกกับวิลเลียมกัลลาส เป็นการแลกเปลี่ยนตัวผู้เล่นที่ซับซ้อน ฉายาจูดาส แฟนบอลอาร์เซนอลรู้สึกว่าถูกทรยศอย่างรุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากมีรายงานว่า โคนไม่พอใจข้อเสนอค่าเหนื่อย 55,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์จากอาร์เซนอล และเขาก็ได้รับฉายาไอ้หน้าเงินและจูดาสจากแฟนปืนใหญ่ในทันที คำอธิบายของโคน โคนกล่าวในภายหลังว่า สาเหตุหลักของการย้ายทีมไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียว แต่เป็นเพราะเขารู้สึกว่าสโมสรอาร์เซนอลไม่มีความทะเยอทะยานที่จะรั้งผู้เล่นหลักไว้ และซื้อผู้เล่นใหม่เข้ามาเสริมทีมอย่างที่ควรจะเป็น ภาคที่ 3 แบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกกับเชลซี 2006-2014 การย้ายมาเชลซี พิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องในแง่ของความสำเร็จ ความสำเร็จยุคใหม่ โคนคว้าแชมป์สำคัญได้มากมายกับเชลซี ทำให้เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก แชมป์ยุโรป ความสำเร็จสูงสุดคือการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2012 และยูฟ่ายูโรปาลีกในปี 2013 ราชา FA คัพ โคนเป็นผู้เล่นคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์ FA คัพได้ถึง 7 สมัย 3 กับอาร์เซนอล 4 กับเชลซี ทีมชาติอังกฤษ และเกียรติประวัติส่วนตัว สถิติระดับชาติ โคนลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษไปถึง 107 นัด เป็นผู้เล่นนอกเหนือจากผู้รักษาประตูที่ติดทีมชาติมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆ โดยเป็นแบ็กซ้ายตัวหลักในฟุตบอลโลก 3 สมัยและยูโร 2 สมัย รางวัลเกียรติยศ เขาได้รับการบรรจุชื่อเข้าสู่หอเกียรติยศพรีเมียร์ลีก Premier League Hall of Fame ในปี 2024 ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงคุณภาพที่ไม่มีใครปฏิเสธได้